ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ P.Innovation89 Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูงานติดตั้งกล้องวงจรปิดจากทางร้านนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Noob Coffee นะครับ เป็นร้านขายเครื่องกาแฟด้วยกันครับ อยู่ติดกับถนนศรีจันทร์นะครับ อยู่ที่ถนนศรีจันทร์ ตรงข้ามกับหมู่บ้านสุภาลัยวิลเลจนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทีมช่างการทำงานของทีมช่างกันนะครับ ว่าทำอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ ไอ้ช่างโก้กำลังทำอะไรครับ
หาระดับน้ำครับผม
หาระดับน้ำ ก็กำลังขนสายนะครับเพื่อจะติดกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับ
วันละสองงานแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เหนื่อยแล้วครับ
นี่นะครับเป็นการเดินท่อของทางร้านนะครับ กี่งานนะครับก๊อฟ
อันนี้ครับ
วันนี้กี่งานแล้วได้กี่งานแล้ว
สองงานแล้วครับ สองรักพอรับไหวครับแต่สองงานไม่ไหวแล้วครับเหนื่อย
สองลักน่าจะเหนื่อยกว่าไหม
ไม่เหนื่อยครับ แบ่งเวลาถูก <laughs>
แน่นอนเดียว นิ้วเจ็บยังมาอยู่ นะครับผม
ได้ครับ นิ้วนี้ไม่ได้ใช้งานครับ <laughs>
จอวางตำแหน่งจอนะครับเพื่อบันทึกนะฮะ โอเคครับผมขอปิดคลิปไปเท่านี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์การทำกาแฟนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านเลยนะครับ Noob Coffee Group นะครับอยู่ที่ตรงถนนศรีจันทร์นะครับตรงข้ามหมู่บ้านสุภาลัยวิลเลจนะครับแล้วก็เกิดถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ